มาครับพี่น้องเลาะตลาดโพนสวรรค์นำกันค่ะ
ยังไม่ได้แพ็คเลย 20 บาทนะจ๊ะ
ดอกกระเจียวเห็ดเผาะโอ้ยโทษเด้อ250 ผักบุ้ง สะออนได้พี่น้องเอ้ย
ผักบุ้งแก้วค่ะเนี่ยกำละ10 บาท
โอ้ยจัมโบ้เลย คนขนาดนี้ มันนี่
จ้า20 บาทจ้า พริกเลยจ้า กินมะนาวเลย
โอ้นี่ค่ะอาหารอีสาน
3 บาท อันนี้10 บาทพอไป10 บาท
กำละ10กำละ10ค่ะพี่น้อง สะออนผักมือ
เอาแม่ข้ามมาหา3 บาท ผักก็ผักแดง คนอย่างพอดีแล้ว งามเลยผักแดง
จกอันนี้นะ ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
มันเราไงเป็นไง
โล10โล10
ตัวผักเสียนยายเพียงไงหรอ
10นี่แหละพี่ ต้นยาวเลยเหรอ ผักอย่างนี้เหรอกำละ10เนาะ ใบบัวบก
กำ20 บาท
3 กำ20โอ้ถูกขนาดเลย ซอยนี่ดิแม่บริขายเจ้านี่ วันนี้น่าจะเป็นวันพระค่ะพี่น้อง โอ้มีปลาร้าไปเลยพริกป่นเลยพี่ พริกป่นก็เอานะคะนะ โอ้เป็นตะเพ็ดคักเอา คั่วเองบอกคะ
ค่ะคั่วเองตำเอง
เออ
อันนี้ก็คั่วเองอันนั้น3 บาทอันนี้10
ถุงหนึ่ง กับกระเทียมพี่กระเทียมห่างกว่าหมด กระเทียมถุงหนึง
ถุง50ค่ะ
ปลาร้าก็ถุงละ50กระเทียม20
อันนี้ตำอันนี้แกง
พริก10
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เลยพี่เจ้านี้ แม่นจะมาเจ้าข้างหลังนี่เราคนละเจ้า ที่ขายอาหารนี่ ฮะ
เป็นละเจาะ
โอ้เบิ่งเลย ยอดเลย ลูกกบ
แก้ว
เนาะ
ปากแก้ว
บ่แล้วจะเฮ็ดหยังกินละ โอ้ นี่อันนี้ก็แซ่บได้เผ็ดนะ เอาบ่ หมูล้วนไม่เปรี้ยวหมู
ไส้วัว
เปรี้ยว เอาหมูล้วนขอเอาหมูล้วน20
หมูล้วน20นะจ๊ะ
จ้ะตอนนี้เปรี้ยวแห้งอย่าพอเราเปรี้ยวธรรมดา
ไม่จ้ะ อาจจะไม่เปรี้ยวเลยเพราะของมันมาวันต่อวันอ่ะ
อ๋อเอาตอนนั้นดูก่อนเอาซาวอยู่น้ำเจ้าจากบัตร
40
เออพี่เอาบ่ เอา30บ่
เข้า40หล่นเลย
เอา 40
เอาตัวไหนเพิ่มไหมจ๊ะเอาแต่นี้อย่างเดียว
เอาตัวนี้บ่
ตัวนี้นะอย่างละ20
อันนี้วุ้นเส้นเลย
เออโอเค
เอารวมกันเลยนะจ๊ะ
เอาไส้อั่วเอ้ยกี่บาทแล้วนะ
40จ้ะ
บอกเออนั่นแหละ
เปลี่ยนก็ได้จ้ะ
เอาไส้อั่วสองอัน
เอาเส้นออกนะ
เพราะว่าไอพี่มันมักไส้อั่วมักมันเผ็ดเลยนี่เนาะ
จ้ะ
น่ากินค่ะ
จะหัวค่ะ
โอ้ปลาส้มเจ้านี้ก็ขายดีนะเปียว ก็ปลาส้มเจ้านี้ก็ขายดีนะ เบิ่งขายเออจนหมดเกลี้ยงเลย ทุเรียนค่ะพี่น้อง
ร่วมเงิน
เออเอาบ่
จ้า10 บาท
ถุงละ10หมดเลยบ่คะ
จ้า10 บาทจ้า
ใช้ถั่วดำนี่บ่
แม่จ้า สองเนาะใส่แยกหรือใส่รวมจ้าแยกดีกว่าเนาะ จ้า100จ้า ครับผม จ้าข้าวหวาน10 บาททำไมเอ่ย
ตัวนี้ดีกว่า
ห้องละ10
จกจกจก
เอาย่างเลือกเอา ยำได้แล้วจ้ะเป็น110 บาท แบบนี้นะครับ70
ถุงละ10นะคะเนี่ย
ครับผม110 800
จากแล้วจะขึ้นไหมเอาอย่างอีกกับข้าวพ่อบ่ตอนนั้น พอกับพ่อ พ่อก็จะได้ซื้อน้ำโคกใส่แก้วเหรอเนาะอยู่ใส่บะมี น้ำโคกกินเหรอเนาะ จะอยู่ใส่ น้ำโคกแก้วเหรอ บ่เห็นเนาะ รถจะอยู่ฝั่งนี้เหรอวะ